ช่วงนี้นะคะจะไปติดตามเรื่องของคนดีที่ต้องชื่นชมนะคะเป็นน้องนักเรียนโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยาที่เก็บกระเป๋านะคะแล้วก็ข้างในมีเงินแล้วก็ทองคำและรวมคืนเจ้าของนะคะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท มีการโพสต์ข้อความทาง Facebook ถึงเรื่องราวของนักเรียนคนหนึ่งนะคะที่เก็บเงินคืนเจ้าของทีมข่าวจึงได้เดินทางไปที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยาพบนายพุทธิพงศ์พรแสนอายุ 17 ปีนักเรียนชั้นม 5/9 และยังเป็นประธานนักเรียนอีกด้วยนะคะโดยน้องพุทธิพงศ์เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้หลังเลิกเรียนตนและลุงได้ไปจ่ายเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ที่หมู่บ้านผ่านศึกขากลับลุงได้แวะปัสสาวะข้างทางบริเวณถนนบ้านตาดถึงบ้านผ่านศึก
ปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เลยได้แวะปัสสาวะ
ซึ่งตนเห็นกระเป๋าตกอยู่ข้างทางจึงหยิบขึ้นมาดู
แล้ว ก็เลยไปเห็นกับถุง
ก็พบว่าข้างในมีเงินรวม 40,000บาทและมีแหวนทองคำ 2 วง
ก๊อบแก๊ป ห่อกระเป๋าอยู่ ลุงก็เลยให้ไปเปิดดูว่า
น้ำหนักรวม 3 บาทพร้อมกับเอกสารต่างๆโดยคุณลุงได้ขี่รถพากันนำกระเป๋าไปคืนเจ้าของที่เห็นจากบัตรประชาชนระบุชื่อคุณยายจันเพ็ญพิมสาลีที่บ้านผ่านศึกเมื่อไปถึงปรากฏว่าคุณยายและลูกหลานกำลังหากระเป๋ากันอยู่พอทราบว่าตนนำมาคืนก็ดีใจมากโดยบอกว่าเป็นเงินที่เตรียมไว้ซื้อของเพื่อทำโรงทานในวันเสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งคุณยายจันเพ็ญได้มอบสินน้ำใจให้เป็นเงิน
คืออะไร แล้วไปเปิดดูก็เป็นกระเป๋าตังค์ กระเป๋าข้างในมีทรัพย์สิน ก็ลุงคุยกันบอกว่า
5,000 บาทโดยลุงและหลานคู่นี้ไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนแต่คุณยายก็คะยั้นคะยอสุดท้ายลุงของน้องพุทธิพงศ์จึงบอกว่าเมื่อยายให้เงินมาก็เป็นของพวกตนแล้วดังนั้นก็ขอร่วมสมทบทำบุญกับคุณยายด้วย
ไปหาเจ้าของแล้วก็
สร้างความประทับใจในความดีเป็นอย่างมากขณะที่ทางโรงเรียนก็เตรียมจัดทำใบประกาศเกียรติคุณงามความดีให้กับน้องพุทธิพงศ์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป
ก็อยากได้นะครับพี่แต่ว่า มันไม่ใช่ของเราถ้าเกิดเราเอาไปใช้แล้วมันก็ไม่มีความสุขครับเมื่อวานนี้ได้ไปจ่ายเงินค่าฌาปนกิจหรือค่าประกันครับที่บ้านทหารผ่านศึกแล้วขากลับ ลุงปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เลยได้แวะปัสสาวะ แล้วก็เลยไปเห็นกับถุงก๊อบแก๊ปห่อกระเป๋าอยู่ลุงก็เลยให้ไปเปิดดูว่าคืออะไรแล้วไปเปิดดูก็เป็นกระเป๋าตังค์กระเป๋าข้างในมีทรัพย์สินหลายตังค์อยู่ครับ ครับ
แล้วคุยกันกับลุงว่าไงครับ
ก็ลุงคุยกันบอกว่าจะ ไปหาเจ้าของแล้วก็คืนเขาครับผม ครับ
ในแวบแรกเราก็ เอาของไปคืนเขาเลย
ก็อยากได้นะครับพี่แต่ว่ามันไม่ใช่ของเราถ้าเกิดเราเอาไปใช้แล้วมันก็ไม่มีความสุขและอีกอย่างท่านผอ ก็ได้สอนเสมอว่ามันไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้แล้วก็ทางบ้านสอนด้วยครับครับ
แล้วเราเอาไปคืน